สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่ายูเครนจะยังไม่ได้รับอนุมัติการใช้ขีปนาวุธแบบ ATACMS และ Storm Shadow จากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษตามลำดับโจมตีดินแดนของรัสเซีย แต่การส่งมอบความช่วยเหลือด้านอาวุธให้กับยูเครนก็ยังมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆครับ โดยนอกจากสหรัฐอเมริกาจะเตรียมอนุมัติความช่วยเหลือมูลค่า 375 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่คาดว่าจะมีขีปนาวุธแบบ AGM 154 Joint Standoff Waypoint หรือ JSOW หลายชุด EU ยังเพิ่งมอบความช่วยเหลือล็อตใหญ่ให้กับยูเครน โดยเอาเงินที่อายัดจากรัสเซียมามอบให้ครับท่านผู้ชม โดยเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปหรือ EC ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปหรือ EU ประกาศช่วยสนับสนุนเงินกู้ล็อตใหญ่มูลค่า 3.5 หมื่นล้านยูโร หรือราว 41,726 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับประเทศยูเครน ระหว่างที่เดินทางเยือนกรุงเคียฟวันศุกร์ที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา โดยระบุครับว่าเป็นความจำเป็นเพื่อช่วยให้ยูเครนสามารถป้องกันประเทศจากการโจมตีของรัสเซีย และช่วยให้ผ่านพ้นฤดูหนาวไปให้ได้ ด้านประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวร่วมกันว่าจะนำเงินกู้ดังกล่าวไปใช้ในด้านพลังงาน การป้องกันภัยทางอากาศ และการจัดซื้ออาวุธ พร้อมเรียกร้องให้ชาติพันธมิตรอนุมัติแผนประกาศชัยชนะที่เขาจัดทำขึ้นภายในสิ้นปีนี้ สำหรับเงินกู้ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนระดมทุนในกรอบที่กว้างขึ้นของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำหรือ G7 โดยใช้รายได้ที่มาจากการอายัดทรัพย์สินของรัสเซียจำนวน 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาผลิดอกออกผลเพื่อลงโทษรัฐบาลมอสโกที่รุกรานประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูเครน นั่นคือรายได้ครับที่ยูเครนจะมีเงินค่าใช้จ่ายในการซื้ออาวุธ ขณะที่รัสเซียสูญเสียอาวุธจำนวนมากไปกับการทำลายคลังอาวุธในประเทศโดยการโจมตีจากยูเครน ท่านผู้ชมก็ลองนึกดูครับว่า คลังอาวุธของยูเครนอยู่นอกประเทศสามารถเติมได้เรื่อยๆขณะที่รัสเซียคลังอาวุธของพวกเขาตั้งอยู่ในประเทศและกำลังถูกตกเป็นเป้าหมายอะไรจะเกิดขึ้นครับ ซึ่งด้านความช่วยเหลืออื่นๆนั้นรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนรุสเตม อุมิลอฟกล่าวว่ายูเครนมีข้อตกลงในการจัดหาเครื่องบินรบรุ่น Mirage 2000 JAS 39 Gripen และ Eurofighter Typhoon โดยกล่าวครับว่า ตอนนี้เราได้รับข้อมูลจากพันธมิตรว่าพวกเขาให้คำมั่นสัญญาเกี่ยวกับ F-16 Mirage คำมั่นสัญญาหรือการปรึกษาหารือเกี่ยวกับ Gripen Eurofighter นั่นหมายความครับว่านี่เป็นรายชื่อแพลตฟอร์มที่ดีมากซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ยูเครนค่อยๆปรับเปลี่ยนเป็นกองทัพที่ใช้อาวุธจากชาติตะวันตกอย่างเต็มตัวทำให้พวกเขา มีขีปนาวุธและกระสุนที่ใช้ร่วมกับชาตินาโต้ได้ อีกด้าน ออสเตรเลียได้ประกาศแผนที่จะโอนรถถังแบบ M1 Abram ที่ปลดประจำการแล้วจำนวน 59 คันไปยังยูเครน ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการสนับสนุนทางทหารสำหรับเคียฟ รถถังเหล่านี้ถูกซื้อโดยกองทัพออสเตรเลียเมื่อปีพ.ศ. 2549 แต่หลังจากนั้นครับ ก็ถูกถอนออกจากการประจำการ เนื่องจากมีสัญญาอาวุธฉบับใหม่ นั่นก็คือมันเริ่มตกรุ่นแล้วครับ การถ่ายโอนดังกล่าวไม่เพียงเน้นย้ำถึงความยากลำบากที่สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญในการรักษารถถังไปปฏิบัติการให้เพียงพอสำหรับยูเครน แต่ยังรวมถึงความเต็มใจที่เป็นไปได้ของประเทศชาติอื่นๆ ในการสนับสนุนความพยายามในการสนับสนุนยูเครน โดยมีการคาดครับว่ารถถังล็อตเหล่านี้อาจเข้าประจำการในกองพลยานยนต์น้อยที่ 47 และกองพลยานยนต์ใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่ตามมาตรฐานของนาโต้ในยูเครน โดยรถถังแบบ M1 Abram แม้จะเป็นรถถังรุ่นเก่าแล้ว แต่มันก็ยังคงเป็นรถถังที่ทรงพลังที่สามารถเพิ่มอำนาจการยิงของกองทัพยูเครนได้อย่างมาก ซึ่งแอดมินไม่อยากคิดครับว่า หากยูเครนมีอาวุธรุ่นใหม่ๆ สมรภูมิในยูเครนจะเป็นหน้าตาอย่างไรครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ